สวัสดีครับ พบกับสัมมาพาคุยกับน้าต่ออีกครั้งนะครับ หลังจากที่ผมได้มีการนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับ หลักเกณฑ์ของสิทธิประโยชน์ของประกันสังคม ทั้งผู้ประกันตนมาตรา 33 คือพนักงานรายได้ประจำนะครับ ผู้ประกันตนมาตรา 39 คือผู้ที่ออกจากพนักงานแล้วแล้วมาสมัครใจส่งต่อนะครับ ก็คือการคุ้มครองของประกันสังคมเมื่อออกจากผู้ประกันตนจะคุ้มครองอีก 6 เดือนดังนั้นผู้ประกันตนมาตรา 39 ภาคสมัครใจก็ ไปสมัครภายใน 6 เดือนหลังจากออกจากมาตรา 33 แล้วก็ล่าสุดก็มีการลงในเรื่องของสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนมาตรา 40 หรืออาชีพอิสระ คนที่ไม่มีนายจ้างนะครับ ก็สามารถจะสมัครได้ ซึ่งมาตรา 40 นี้แตกต่างจากมาตรา 33 และมาตรา 39 คือ อายุไม่เกิน 65 ปีนะครับ ซึ่งมาตรา 33 และ 39 นั้นอายุไม่เกิน 60 ปี ในตอนแรกเข้านะครับ แต่ถ้าเข้าไปแล้วอยู่กันไปถึงเท่าไหร่ก็อยู่ได้ แต่มาตรา 40 นี้พิเศษกว่า ก็สามารถจะสมัครสำหรับคนที่อายุไม่เกิน 65 ปีสามารถสมัครได้ 15 ปีถึง 65 ปีนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง กฎหมายแรงงานแล้วครับ กฎหมายแรงงานคืออะไร กฎหมายแรงงานที่จะพูดถึงตรงนี้ก็คือ สัญญาจ้างแรงงาน สัญญาจ้างแรงงานมีรูปแบบเป็นอย่างไร ลองติดตามฟังเลยนะครับ เวลาที่เราพูดถึงว่ากฎหมายแรงงาน อย่างนี้ไม่เป็นไปตามกฎหมายแรงงาน อย่างนี้ไม่ถูกกฎหมายแรงงาน ความจริงมันไม่ได้มีฉบับเดียวครับ กฎหมายที่เราใช้ในการอ้างอิงเกี่ยวเรื่องแรงงานหลักๆแล้วมันจะมีอยู่ด้วยกันคือ 1. ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ครับ ก็จะอยู่ในเรื่องของมาตรา 575 ถึงมาตรา 586 ซึ่งจะกล่าวถึงในเรื่องของสัญญาจ้างแรงงาน สัญญาจ้างแรงงานเป็นอย่างไรอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็มีการนำมาปรับแล้วก็ขมวดหลายๆเรื่อง ซึ่งแต่ก่อนนั้นเป็น กฎกระทรวงประกาศกระทรวง ในเรื่องคุ้มครองแรงงาน ก็เอาเข้ามารวบรวมให้เป็นมาตรฐานขั้นต่ำก็คือพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน อันนี้ฉบับที่2นะฮะ ที่ผมพูดถึงพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน ก็เมื่อปีพุทธศักราช 2541 เริ่มใช้ ก็มีการปรับเปลี่ยนแก้ไขกันมาโดยตลอดครับ เพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์ ฉบับที่ 3 ที่เกี่ยวข้องก็คือพระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์ เมื่อปี 2518 จะใช้เกี่ยวข้องกับกรณีที่เกิดข้อพิพาท ไกล่เกลี่ยในเรื่องการเจรจาระหว่าง นายจ้างกับ ลูกจ้าง ลูกจ้างในที่นี้ก็คือเป็นคณะกรรมการลูกจ้าง แล้วก็เป็น สหภาพแรงงานซึ่งเป็นนิติบุคคล อันนี้เป็นพระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์ อีกอันหนึ่งก็คือ พระราชบัญญัติจัดตั้งศาลแรงงานและวิธีพิจารณาคดีแรงงานปีพุทธศักราช 2522 เดิมนั้นต้องฟ้องกันที่ศาลแพ่งครับ เพราะคดีเกี่ยวกับการสัญญาจ้างแรงงานเป็นคดีที่ระบุไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ก็เลยไปฟ้อง ที่ศาลแพ่ง เมื่อมีกรณีพิพาทมากขึ้นก็เลยมีการจัดตั้ง ศาลแรงงานกลางขึ้นก็มีวิธีพิจารณาคดีแรงงานเกิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2522 หลังจากนั้นก็ไปฟ้องคดีแรงงานกันที่ศาลแรงงานกลางปัจจุบันก็มีศาลแรงงานภาคเกิดขึ้นนะครับ ตาม ที่จำเป็นต่างๆที่มีลูกจ้างนายจ้างเยอะ อย่างภาคตะวันออกอย่างนี้นะฮะก็จะมีนะครับเป็นต้นนะครับ ที่อยู่ในส่วนของเกี่ยวข้องกับแรงงานนะครับแต่เรามักไม่ได้พูดถึงว่ามันเป็นกฎหมายแรงงานแต่มันเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับแรงงานนะครับนายจ้างลูกจ้างก็คือพระราชบัญญัติ ประกันสังคมปีพุทธศักราช 2533 ครับ ซึ่งจะครอบคลุมในเรื่องของลูกจ้าง ในการส่งเงินสมทบเป็นประกันชนิดหนึ่งฮะ เป็นประกันที่รัฐจัดให้ สำหรับผู้ประกันตนที่เป็นลูกจ้าง อันนี้ก็จะคุ้มครองที่ไม่ใช่เวลาทำงานคุ้มครอง 24 ชั่วโมงครับแต่ไม่ใช่ในเวลาทำงาน ถัดไปลำดับที่ 6 ก็คือพระราชบัญญัติเงินทดแทนพุทธศักราช 2537 ที่ผมชอบพูดว่ากองทุนเงินทดแทนหรือว่ารัฐก็มีโฆษณาอยู่ตลอดตามสถานีโทรทัศน์นะครับ ถึงเรื่องของเจ็บป่วย ในการทำงานหรือโรคที่เกิดจากการทำงานหรืออุบัติเหตุจากการทำงานอันนี้ในการทำงานนะครับ ถามว่าคุณทำงาน 8 โมงถึงเที่ยงพักเที่ยงถึงบ่ายโมง คุณออกไปข้างนอก ขี่มอเตอร์ไซค์ แล้วเกิดอุบัติเหตุ อันนี้เป็น ประกันสังคมหรือกองทุนเงินทดแทนครับ นอกงานครับ เป็นประกันสังคม แต่ถ้าคุณกลับเข้ามาบ่ายโมงไม่มีอุบัติเหตุกลับมาบ่ายโมงเลิกงาน5 โมงเย็นระหว่างบ่ายโมงถึง5 โมงเย็นคุณมี อุบัติเหตุเกิดขึ้น หรือ เดินสะดุดล้มหัวทิ่มเอา ท่อน้ำก็เป็นอุบัติเหตุนะฮะท่อน้ำในโรงงาน แต่เน้นๆก็คือ อุบัติเหตุ หรือโรคซึ่งเกิดจากการทำงาน บางครั้งการหกล้มในที่ทำงานก็ไม่ใช่อุบัติเหตุในการทำงานก็เป็นไปได้นะครับก็จะเป็นประกันสังคม อันสุดท้าย ที่ผมจะนำมาว่ามันเกี่ยวข้องแรงงานคือแนวคำพิพากษาของศาลฎีกาคดีแรงงานครับ คดีแรงงานนั้นมีแค่2ศาลนะครับเนื่องจาก คดีแรงงานนั้น เป็นคดีพิเศษครับ มีการฟ้องกันที่ศาลแรงงานหรือศาลชั้นต้นเนี่ยนะครับ ถ้า คู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ไม่พอใจในคำสั่งคำวินิจฉัยหรือคำพิพากษา ก็จะอุทธรณ์ต่อ ศาลฎีกาคดีแรงงาน มี2ศาลเท่านั้นนะครับ ถ้าศาลปกติจะเป็นศาลแพ่งศาลอาญามี3ศาลคือศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์แล้วก็ศาลฎีกา แต่ศาลแรงงานนั้นอุทธรณ์ต่อศาลฎีกาคดีแรงงาน ผมขึ้นหัวว่าสัญญาจ้างแรงงานคืออะไรครับ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 575 นะครับ บอกว่าสัญญาจ้างแรงงานคือสัญญาที่บุคคลคนหนึ่งเรียกว่าลูกจ้าง ตกลงทำงานให้แก่บุคคลอีกคนหนึ่งเรียกว่านายจ้าง และนายจ้างตกลงจะจ่ายสินจ้างให้ตลอดระยะเวลาที่ทำงานให้ อันนี้นะครับในประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์เนี่ย ได้มีระบุเอาไว้อยู่แล้ว ว่าเป็นสัญญาจ้างแรงงานก็คือคนสองคน คนหนึ่งเรียกว่าลูกจ้างลูกจ้างนี่ตกลงจะทำงานให้กับอีกคนหนึ่งคือนายจ้าง ทั้งสองยังมีปฏิสัมพันธ์มีคำเสนอสนองลูกจ้างทำงานให้เพื่อหวัง ว่านายจ้าง ตกลงจะจ่ายสินจ้างให้ตลอดระยะเวลาที่ทำตลอดระยะเวลาที่ทำมันมีเงื่อนไขเวลาเข้ามาแล้วนั้นสัญญาจ้างแรงงานก็คือเป็นเรื่องของการจ้างงานที่กำหนดระยะเวลาในการทำงาน มีอันที่คล้ายกันนะครับในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์คือสัญญาจ้างทำของ สัญญาจ้างทำของนั้นเน้นที่ ผลงานที่ผลิตออกมา เช่นคุณจ้างให้เขาทำโต๊ะเก้าอี้ชุดรับแขก คุณระบุว่าราคาเท่าไหร่เสร็จเมื่อไหร่เขาจะทำงานกี่วันกี่ชั่วโมงช่างแต่ในกำหนดต้องเสร็จในราคาเท่าไหร่ในการว่าจ้างนั่นคือจ้างทำของ จ้างทำของคล้ายกับการซื้อครับการซื้อมันสำเร็จรูป คุณซื้อเสื้อผ้า ที่สำเร็จรูปซื้อขายเสร็จเด็ดขาดจ่ายเงินได้ของจบ แต่ถ้ามันไม่มีไซส์อย่างคุณคุณเป็นคนไซส์พิเศษ รูปร่างสะโอดสะองมากต้องตัดเอง พิเศษนะฮะ ก็ไปวัดสั่งตัดอันนั้นเป็นจ้างทำของ เป็นการซื้อขายก็เป็นการจ้างทำของเพราะมันซื้อขายเสร็จเด็ดขาดแล้วเลยสั่งให้ทำ ช่างก็บอกเสร็จภายใน3วัน3วันวันที่เท่าไหร่วันที่3 3ไปทำเสร็จมันไม่เสร็จอันนี้ก็ผิดสัญญาจ้างทำของก็อยู่ที่การตกลงกัน แต่เราพูดถึงสัญญาจ้างแรงงานคือคนหนึ่งคือลูกจ้างรับจ้างอีกคนหนึ่งคือนายจ้างนายจ้างตกลงว่าจะจ่ายสินจ้างตลอดเวลาที่ลูกจ้างทำงานให้ ในพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานนะครับก็มีกล่าวไว้ในมาตรา 5 เหมือนกัน ก็คือดึงมาในส่วนที่เกี่ยวข้อง ของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์แต่มาเพิ่มรายละเอียดให้ชัดเจนขึ้น โดยบอกว่าสัญญา ไม่ว่าจะเป็นหนังสือหรือด้วยวาจาระบุชัดเจน หรือเป็นที่เข้าใจโดยปริยาย ซึ่งบุคคลหนึ่งเรียกว่าลูกจ้างตกลงทำงานให้แก่บุคคลอีกคนหนึ่งเรียกว่านายจ้าง และนายจ้างตกลงจะให้ค่าจ้างตลอดระยะเวลาที่ทำงานให้ เพราะนั้นตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานชัดเจนนะครับว่าสัญญาจ้างแรงงานนั้นไม่ว่าจะเป็นหนังสือ พูดง่ายๆเป็นหนังสือก็ได้ไม่เป็นหนังสือก็ได้ แต่ผมจะบอกนะครับว่ามันมีสัญญาจ้างแรงงานอีกชนิดหนึ่งที่ต้องเป็นหนังสือนะฮะ ด้วยวาจาก็ได้แต่วาจาต้องระบุนะชัดเจนว่าให้ทำอะไร แล้วจ่ายเท่าไหร่ นะครับ หรือเป็นโดยเข้าใจปริยายเข้าใจปริยายก็คือว่าคนอาจจะเคยเอ้ย เดือนที่แล้ว เลิกกันไปละเดือนนี้เอ้าเดี๋ยวกลับมาทำเหมือนเดิมนะก็เข้าใจโดยปริยายนั่นพยักหน้าใช่ แต่ทางที่ดีคุยกันให้ชัดเจนก็ดีนะครับปริยายเนี่ยบางทีมันคนละอารมณ์บางทำไม่รู้ไม่ชี้คนจะโกงบอกอะไรไม่เข้าใจต้องระวังนะครับ และที่สำคัญคือนายจ้างตกลงจ่ายค่าจ้างให้เพราะนั้นคำว่าค่าจ้างคือเงินเท่านั้นนะครับ เงินเท่านั้นครับจ้างในเมืองไทย นายจ้างอยู่เมืองไทย จ้างในเมืองไทยจ่ายเป็นเงินไทยครับ จ้างในเมืองไทยนายจ้างอยู่ในเมืองไทย จดนิติบุคคลในเมืองไทยไปจ่ายรูปีไม่ได้นะครับ ต้องเงินไทยเท่านั้นนะครับค่าจ้างต้องเป็นเงินไทยเท่านั้นนะครับถ้านายจ้างจดทะเบียนในไทยและอยู่ในไทย ในเรื่องของการจ้างแรงงานนะครับ การจ้างแรงงานมีด้วยกันอยู่2ประเภทครับ ประเภทแรกก็คือมีกำหนดระยะเวลา ชัดเจนนะครับมีกำหนดระยะเวลาครับก็คืออะไรบ้าง 1.1 ดูนะครับ งานตามโครงการมิใช่ปกติธุรกิจของนายจ้าง งานตามโครงการคืออะไร เนี่ยโครงการสร้างทางด่วน บางปะอิน ไปนครราชสีมา หมดโครงการโครงการนี้3ปีเอาจ้างคนนี้มาทำงาน3ปี 1.2 คืองานฤดูกาล ฤดูกาลคืออะไรเกษตรกรรมกสิกรรม มีเป็นหน้าหน้า ฤดู โรงงานน้ำตาล เปิดหีบ นะครับน้ำตาลมาส่งจ้างคนงานอย่างนี้มา ฤดู สับปะรด โรงงานผลไม้กระป๋อง จ้างโรงงาน เปิดโรงงานจ้างพนักงานจ้างคนงานเข้ามาในช่วงฤดูกาล อันสุดท้าย 1.3 ที่ผมลงคืองานที่ทำเป็นครั้งคราว งานที่จ้างทำเป็นครั้งคราวมีกำหนดการจ้างครั้งละไม่เกิน2ปี ครั้งคราวคืองานที่ไม่ใช่ปกติ หรือเป็นงานปกติที่มันไม่ได้มีอย่างสม่ำเสมอ แต่สัญญาจ้างต้องไม่เกิน2ปีนะครับ ในกรณี การจ้างแรงงานอีกอันถัดไปก็คือ ประเภทการจ้างที่ไม่มีกำหนดระยะเวลา การจ้างที่ไม่มีกำหนดระยะเวลาจะพบเห็นได้มากครับ เช่นคุณไปสมัครงานที่ไหนก็ตามเขาบอกเอาเริ่มงานวันนี้นะตำแหน่งหน้าที่นี้เงินเดือนเท่านี้ มีระเบียบแบบนี้นะเซ็นกันสัญญาจ้างหรือมีการปฐมนิเทศชี้แจง นั่นคือเขามีกำหนดเริ่ม งานแต่ไม่มีกำหนดระยะเวลาในการสิ้นสุดของงาน เพราะนั้น จ้างแรงงานมี2ประเภทนะครับ1คือมีกำหนดระยะเวลาโดยมีเงื่อนไขว่า ต้องเป็นงานโครงการที่ไม่ใช่งานปกติ แล้วก็2คืองานฤดูกาลแล้วก็3งานครั้งคราวแต่ต้องไม่เกิน2ปีนะครับ ส่วนอันที่2ประเภทที่2คือจ้าง มีเวลาเริ่มต้นแต่ไม่มีเวลาสิ้นสุดครับ สัญญาจ้างแรงงานที่มีกำหนดระยะเวลาต้องทำเป็นหนังสือนะครับ ส่วนสัญญาจ้างแรงงานที่ไม่มีกำหนดระยะเวลา ไม่ต้องเป็นหนังสือก็ได้แต่ในทางปฏิบัตินะครับ หนังสือ มันเป็นหลักฐานเอกสารที่แม่นยำกว่าความจำ เพราะฉะนั้นการจ้างที่ไม่มีกำหนดระยะเวลาหลายๆที่หรือเกือบจะทุกที่แล้วนะครับ เขาจะทำเป็นหนังสือ เพราะฉะนั้นผมจึงเอาสาระสำคัญในสัญญาจ้างแรงงาน ว่ามันจะต้องกำหนดไว้มีเรื่องอะไรบ้าง เพื่อประโยชน์ทั้งสองฝ่ายทั้งนายจ้างลูกจ้างจึงควรจะกำหนดสาระสำคัญ เพราะสัญญาจ้างแรงงานนะครับมันเป็นสัญญาจ้างต่างตอบแทน ต่างตอบแทนคืออะไร ลูกจ้างทำงานให้กับนายจ้าง โดยตรงกลางคือลูกจ้างต้องการเงินนายจ้างนายจ้างก็จ่ายเงินให้กับลูกจ้าง ในเนื้องานที่ทำตามระยะเวลาที่นายจ้างกำหนดไว้เป็นข้อตกลง เพราะฉะนั้น ต้องกำหนดไว้คือ1สถานที่วันเดือนปีที่ทำสัญญาจ้าง ทำที่ไหนก็ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าต้องทำที่ที่คุณจะต้องไปทำงานนะครับ ไม่ใช่ต้องทำที่นายจ้างก็ได้คุณไปเจอกันในห้างนัดกันทำสัญญาจ้างก็ได้แต่คุณกำหนดให้เขาไป ทำงานที่ไหน ก็อีกเรื่องหนึ่งวันที่เท่าไหร่ ข้อ2ชื่อที่อยู่และเลขบัตรประชาชนของคู่สัญญา ทำไมผมให้ลงเลขบัตรประชาชนคู่สัญญาด้วยครับ เลขบัตรประชาชนมันใช้ได้จนตายชื่อนามสกุลมันมีโอกาสซ้ำกันมาก คุณไม่ต้องคิดมากนะครับ อย่างประชาชนบางประเทศ ที่เราชอบดูซีรีส์ของเขา ชื่อก็คล้ายกันหมดนะฮะ ตระกูลคิม ตระกูลกวางตระกูลฮอกมายอกอะไรก็ว่าไป ของไทยก็มีซ้ำกัน อย่างนามสกุลหลายๆนามสกุลซ้ำกันเยอะมาก ก็แปลกนะครับซ้ำกันเยอะเพราะนั้นการลง เลขบัตรประชาชนนะชัดเจนที่สุด ถ้าของนายจ้างก็ลงชื่อนามสกุล ของผู้กระทำการแทนได้ถ้าเป็นนิติบุคคลเลขบัตรประชาชนลงก็ได้ไม่ลงก็ได้ถ้าฝ่ายนายจ้างเพราะมันยึดที่ตัวนายจ้างที่เป็นนิติบุคคลโดยให้นายนี้เป็นผู้กระทำการแทน ยกเว้นน่ะ บริษัทนั้นน่ะมีชื่อนายนามสกุลนี้เหมือนกัน อันนี้ค่อยว่ากัน อันที่3คือตำแหน่งหน้าที่ที่จะต้องให้ลูกจ้างรับผิดชอบ ตำแหน่งหน้าที่ ถ้าไม่มีตำแหน่งก็ลงว่าเป็นเจ้าหน้าที่อะไรแผนกอะไรมีหน้าที่อย่างไรบางที่เขาจะมีการกำหนดหน้าที่ไว้ใน job description ต่างหากหรือคุณสมบัติต่างหาก ข้อ4อัตราค่าจ้างนี้สำคัญครับ จำได้ไหมครับ ว่านิยามของสัญญาจ้างแรงงานคือ ลูกจ้างตกลงทำงานและนายจ้างตกลงจ่ายค่าจ้างเพราะนั้นค่าจ้างสำคัญครับ จ่ายเป็นรายวันรายเดือนรายชั่วโมง ก็ลงเอาไว้ รายปีคงยากนะครับอาจจะเป็นรายปีโดยชำระเท่าไหร่ยากนะผมว่า รายเดือนนี่บางคนก็แทบจะใช้ชีวิตอยู่ไม่ถึงสิ้นเดือนอยู่แล้วครับ เงื่อนไขอื่นๆผมลงไว้ข้อ5เงื่อนไขอื่นๆคืออะไร เงื่อนไขนี้คุณจะบอกว่ามีสวัสดิการอะไรก็ได้ ต้องไม่มาสายมาสายจะไม่ได้รับค่าจ้าง ค่าจ้างนี้หักไม่ได้นะครับ แต่การมาสายเนี่ยคุณไม่ได้ทำงานให้เขาอ่ะคุณไม่ได้รับค่าจ้าง ก็คุณไม่ได้เข้ามาทำงานก็เป็นไปได้ก็สามารถระบุไว้ได้ ได้รับค่าสวัสดิการอะไรบ้างได้อะไรก็ลงไปหรือจะแยกว่าเงื่อนไขนอกเหนือจากค่าจ้างระบุไว้ท้ายสัญญา ก็ว่าไป เพราะถ้าลงในสัญญามันจะแก้ยาก นะครับข้อ6สำคัญครับวันเริ่มต้นการทำงาน วันเริ่มต้นการทำงานต้องระบุนะครับ อยู่ๆบอกให้มาทำงาน แต่บางที่ เขาให้นัดเริ่มต้นมาทำงานเช่นมาทำงานวันที่5แล้วมาเซ็นสัญญาจ้างในวันนั้นเลย เพราะนั้นก็เซ็นไปเลยสถานที่เซ็นสัญญาก็คือสถานที่ นายจ้างนั่นแหละครับวันที่ก็วันที่5นั่นแหละครับที่คุณเริ่มงาน วันเริ่มงานคือวันที่5นั่นแหละครับที่ลงไว้ในสัญญาจ้าง ข้อ7วันสิ้นสุดการทำงานเพราะนั้นจะมีเฉพาะการจ้างที่มีกำหนดระยะเวลาเท่านั้นนะครับ ที่ลงตรงนี้ ข้อ7เฉพาะการจ้างที่มีกำหนดระยะเวลานะครับ ข้อ8สำคัญครับ ต้องมีการลงลายมือชื่อคู่สัญญา และพยาน พยานมีไว้ทำไมพยานก็ใช้เป็นพยานเนี่ยฮะเอามาชี้ว่า มันมีการเซ็นจริงเป็นคู่สัญญานะครับเมื่อเป็นคู่สัญญาสัญญาต่างตอบแทนเป็นคู่สัญญามีสองฝ่าย แต่ละฝ่ายต่างเก็บไว้ ฝ่ายละฉบับ แต่โดยทั่วไป ก็ไม่ค่อยเห็นนะครับ บริษัทที่ให้ลูกจ้างมีสำเนาหรือสัญญาคู่ฉบับเก็บไว้ ก็ไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่ถึงเวลาถ้ามีเหตุจำเป็นต้องฟ้องร้องก็เรียกเอาเอกสารนี้ขึ้นมาได้ครับ สมัยนี้นะครับผมบอกเลยนะ คุณมีโทรศัพท์มือถือใช่ไหมขออนุญาตเขาถ่ายสัญญาจ้างเก็บไว้ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นคู่สัญญา คุณต้องได้รับข้อมูลข้อเท็จจริงนั้นเก็บไว้ด้วยถ้าเขาไม่มีให้ถ้าเขามีให้ก็จบถ้าไม่มีให้ขอถ่ายได้นะครับ ถ้าเขาไม่ถ่ายมาเริ่มรู้สึกแปลกๆไหมว่าเอ๊ะทำไมจ้างงานเราแต่กลับ กลัวเรารู้ว่าสัญญาเป็นยังไง เคยสังเกตไหมเวลาคุณซื้อ สินเชื่อต่างๆรถยนต์เนี่ยสัญญาเป็นปึกเลยเขาก็ให้สัญญาคุณกลับมาเห็นไหม แต่ตอนเซ็นคุณได้อ่านครบหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ทั้งหมดที่ผมกล่าวนะครับเป็นเรื่องของ สัญญาจ้างแรงงาน สัญญาจ้างแรงงานเป็นสัญญาต่างตอบแทนชนิดหนึ่ง ซึ่งสัญญาจ้างแรงงาน ที่ ไม่มีกำหนดระยะเวลา ไม่ต้องเป็น สัญญาที่เป็นหนังสือก็ได้ โดยวาจาระบุชัดเจนก็ได้โดยปริยายก็ได้ แต่สัญญาจ้างแรงงานที่ มีกำหนดระยะเวลา ระยะเวลานั้นต้องไม่เกิน2ปี นะครับต้องทำเป็นหนังสือ และการจ้างนั้นที่มีกำหนดระยะเวลาต้องเป็นงานโครงการไม่ใช่งานปกติธุรกิจของนายจ้าง ต้องเป็นงานฤดูกาล หรือ ในเรื่องของกสิกรรมเกษตรกรรม และที่สำคัญก็คือ อาจจะเป็นงานที่กำหนด เวลาสิ้นสุดหรือผลของงาน สำเร็จเป็นการสิ้นสุดก็ได้ ย้ำนะครับ สัญญาจ้างแรงงานที่มีกำหนดระยะเวลาต้องเป็นหนังสือเท่านั้น ถ้าหากว่าท่าน มีปัญหาต้องการปรึกษา ในเรื่องแรงงานทั้งฝ่ายนายจ้างลูกจ้างหรือฝ่ายบุคคลอยากอาจจะโทรมาถามต่างๆก็แล้วแต่ ผมยินดีนะครับ หมายเลข 9076124 และนอกเหนือจากนั้นนะครับ หากนายจ้างท่านใด หรือฝ่ายบุคคลที่กำลังหาคนวางระบบ ISO 9001 ปัจจุบันเป็นเวอร์ชั่น 2015 นะครับ ผมยินดีครับ เรื่องค่าใช้จ่ายนั้นขอให้คุยกันในเรื่องของรายละเอียดกันอีกทีซึ่งยืนยันนะครับ ไม่ได้ คิดแพงเหมือนอย่างบริษัทใหญ่ๆเขาแน่นอนอยู่แล้ว ต้องการช่วยบริษัทเล็กๆด้วยครับ ก่อนจะปิดท้ายกันนะครับผมก็จะมีกลอนมาปิดท้ายเหมือนกัน แต่ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้ากดติดตามเนี่ยคุณจะได้รับ ฟังตอนใหม่ๆ ที่ผมจะพยายามลงเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ กดไลค์ที่สำคัญคือ ส่งความรู้นี้ต่อให้เพื่อนท่านด้วยการแชร์ด้วยนะครับ เรามาฟังร่ายกลอนนิดไว้ปิดท้ายนะครับ จะจ้างงานการใดให้รอบคอบ วางเป็นกรอบมอบหมายในหน้าที่ เป็นสัญญามาเขียนไว้ในที่นี้ เงื่อนไขมีที่กำหนดจดลงไป ยามปัญหามาพิพาทอาจจบสิ้น ไร้มลทินไม่กินใจให้สลาย คู่สัญญาจะมั่นจิตคิดมั่นใจ งานใดๆไร้ปัญหาพาชื่นสวง จริงไหมครับ พบกับสัมมาพาคุยในตอนต่อๆไปด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ วันนี้ตอนนี้สวัสดีครับ
ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ด้วยนะครับ